โอเคนะคะ วันนี้นะคะมาต่อในเรื่องของคำคมนะคะคำคม เมื่อวานได้ดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของคำคมไปแล้วเนาะความหมายต่างๆนะคะ วันนี้
คำขวัญครู
คำขวัญถูกต้อง มาคาบแรกก็ พูดผิดละเบอร์ละอ่ะคำขวัญนะคะคำขวัญเนาะเมื่อวานเราดูเกี่ยวกับความหมาย แล้วก็ตัวอย่างของเขาไปนะคะ แต่ละประเภทเนาะวันนี้เราลองมาดูเกี่ยวกับ วิธีการแต่งคำขวัญนะคะ ว่ามีวิธีการแต่งยังไงเนาะแต่ว่าในระดับป .3 เนี่ย จะยังไม่ได้แต่งคำขวัญเองนะคะ เพราะว่ามันยังเป็นเรื่องที่ยากอยู่นะคะ แต่ถ้าอยู่ในช่วงป .4 ป .5 เนี่ยอาจจะต้องได้ฝึกทำนะคะ วันนี้เราลองมารู้เรื่องหลักของการแต่งกันก่อนนะคะ ความหมายทบทวนอีกครั้งเนาะ ก็คือถ้อยคำที่แต่งขึ้นเนาะคำขวัญจะเป็นถ้อยคำที่เราแต่งขึ้นเองนะคะ เพื่ออะไรจุดประสงค์ข้อที่ 1 เตือนใจเห็นไหมคะเตือนใจจูงใจเนาะให้ข้อคิดต่างๆนะคะ หรือเพื่อให้เกิดสิริมงคลก็ได้นะคะ เป็นลักษณะของการบอกเล่าต่างๆนะคะ ที่เป็นในด้านที่ดีนะคะ เราจะเรียกว่าคำขวัญนะคะ ตัวอย่างเห็นไหมคะ อันนี้ก็เขาก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการใช้พลังงานนะคะ พลังงาน ปิดไฟเมื่อไม่ใช้งานทำให้ที่บ้านลดค่า ใช้จ่ายนะคะ ลักษณะของเขาก็คือ 1 จะมีความกระทัดรัดนะคะ จะมีความกระทัดรัดนะคะ สั้นกระทัดรัดเนาะ 2 ใช้คำคล้องจองนะคะ ใช้คำคล้องจอง และข้อ 3 เตือนใจเห็นไหมคะ เรื่องนี้ก็เตือนใจเกี่ยวกับการประหยัดไฟเนาะ เพื่อลดค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะ เมื่อไม่ใช้งานคล้องจองงานกับ บ้านใช่ไหมคะ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราจะเขียนคำขวัญขึ้นมา1อันนะคะ มันมีวิธีง่ายๆเลยนะคะ ก็คือถ้าสมมุติโจทย์ของเขากำหนดมาให้นะคะกำหนดหัวข้อว่าเนี่ยนักเรียนจะต้องแต่งคำขวัญเกี่ยวกับการใช้ไฟนะคะ สมมุติว่าค่าไฟมันแพงเนาะ เราจะรณรงค์ยังไงให้คนเนี่ยประหยัดไฟนะคะ เราก็ต้องมาหาวิธีแก้ปัญหาก่อนอย่างแรกนะคะ 1เราต้องมาคิดก่อนว่าถ้าไฟมันแพงเราจะต้องแก้ปัญหายังไงใช่ไหมคะอย่างแรกก็ต้องปิดไฟเมื่อไม่ใช้ใช่ไหมคะ ต่อมาเราก็ต้องใช้ไฟให้มันคุ้มค่าเนาะ อันนี้เราก็ยกตัวอย่างมา จากนั้นพอเราทำ เหล่านี้ปุ๊บเนี่ย ผลลัพธ์ที่ตามมามันส่งผลอะไร ก็คือทำให้ค่าไฟถูกลงเห็นไหมคะ อันนี้หลักง่ายๆเนาะ ก็ต้องมีวิธีแก้แล้วก็ผลที่ได้นะคะ การเขียนคำขวัญ จากนั้นเด็กๆก็อาจจะหาคำเชื่อม นะคะ ให้2อันเนี่ยมันคล้องจองกันนะคะ มันก็จะกลายเป็นคำขวัญขึ้นมาเนาะ ลองยกตัวอย่าง ลองยกตัวอย่างอะไรดี ใช้ไฟให้คุ้มค่า ใช้ให้คุ้มค่า คำว่าอย่างนี้ก็ได้ นะคะ เอามาเชื่อมกันเนาะ ใช้ไฟให้คุ้มค่า ช่วยให้ค่าไฟถูกลง เห็นไหมคะ มันก็กลายเป็นคำสัมผัสคล้องจองได้เนาะ อันนี้ง่ายๆนะคะ ถ้าสมมติเราต้องแต่งนะคะ จากนั้นโจทย์ต่อมาต้องการให้ข้อคิดเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมไม่ดีนะคะ สิ่งแวดล้อมไม่ดีเราก็ต้องมาดูก่อนว่าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงนะคะยกตัวอย่างก็เราก็ต้องช่วยกันเก็บขยะใช่ไหมคะ ต่อมาก็อาจจะต้องแยกขยะก่อนทิ้งเนาะ ผลที่ตามมาก็คือจะทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น เราก็ลองมาหาคำเชื่อมนะคะ อะไรดีนะ แยกขยะก่อนทิ้ง ช่วยให้เมื่อกี้ได้เนาะ ช่วยให้สิ่งแวดล้อมดีนะคะก็จะกลายเป็นคำขวัญขึ้นมาเนาะ คำว่าทิ้งกับสิ่งเห็นไหมคะ สัมผัสกันอยู่เนาะ หรือถ้าอยากมีเงินเก็บเยอะๆนะคะ เงินเก็บเยอะๆ ทำยังไง วิธีแก้ก็คือ ก็ต้องออมเงินก่อนใช่ไหมคะ จากนั้นก็ต้องประหยัดเงินนะคะ ก็จะทำให้เรามีเงินเก็บเยอะขึ้นใช่ไหมคะ ก็เอามาแต่งเนาะ ออมเงินวัน ประหยัดเงินกันเถิดเด็กดี จะได้มีเงินเก็บเยอะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เอามาแต่งได้เนาะ ต้องหาคำเชื่อมลงนะคะ เป็นต้นเนาะ ต่อไปลองมาดูอันนี้นะคะ อันนี้เป็นคำขวัญ ที่เขาอะไรนะ ที่เขาส่งเสริมเกี่ยวกับการทำความดีนะคะ จูงใจให้คนเนี่ยทำความดีนะคะ ข้อแรกเห็นไหมคะ ชีวิตคือการต่อสู้ นะคะ นี่จงยืนอยู่คู่ความดี นี่สองอันนี้ไหนสัมผัสกันอยู่คะคล้องจองกันอยู่ คำไหนกับคำไหน สู้กับอะไร
สู้กับ
สองอันนี้ได้หมดเลยเนาะอยู่หรือคู่ก็ได้ใช่ไหมคะ อันนี้คือการทำความดี ความดีไม่มีขาย อยากได้ต้องสร้างเองค่ะ อันนี้อันไหนคล้องกันอยู่ ไม่มีขาย อันนี้เนาะไม่กับ ได้
ไม่กับได้
ไม่กับได้นะคะ คิดดีทำดีชีวีเป็นสุข
ดีกับวี
ดีกับ นี่ได้ทั้งสองเลยนะชีกับวี อย่างนี้เนาะมันต้องคล้องจองกันนะคะ ต่อมาถ้าส่งเสริมความสามัคคีนะคะส่งเสริมความสามัคคีเนาะประเทศชาติจะพ้นภัย ถ้าคนไทยรักสามัคคี อันนี้ดูออกไหม ภัยภัยกับอะไร
ไทยกับ
มาร์ค
มัก
ไทยกับมักเหรอ
มาร์ค
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไทยกับ
ไทยภัยกับ
รัก รัก
รับกับ
ไทย
มันเขียนไม่เหมือนกันแต่ว่ามันสะกดเหมือนกันนะ พออะยอภัยใช่ไหมคะ พอไอไทยเนาะอย่างนี้นะคะ สามัคคีคือพลังแห่งความสำเร็จ อันนี้มีคล้องจองไหม
อันนี้น่าจะไม่มี
มาร์คกับ
อันนี้น่าจะไม่มีถูกต้องค่ะ
มาร์คกับพลัง
อันนี้เน้นไว้นะคะ บางอันนะคะมันจะมีข้อยกเว้นในการเขียนคำขวัญเนาะบางครั้งไม่จำเป็นจะต้องคล้องจองก็ได้นะคะ แค่ให้มันเป็นไงคะ เขาเรียกว่าอะไรมันสอดคล้องกันเนาะสามัคคีก็คือพลังแห่งความสำเร็จเห็นไหมคะผลลัพธ์ของมันอย่างนี้ก็ได้นะคะมันแต่ว่าจะได้แค่บางกรณีเท่านั้นนะคะแต่ส่วนใหญ่นะจะต้องคล้องจองนะคะ ต่อมาเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมกันบ้างนะคะ ปลูกต้นไม้กันเถิดหนา วันหน้าจะได้สบายอันนี้อันไหนสัมผัสกันอยู่
อันนี้
ไม้กับได้
ไม้กับได้
มันไม่มีให้ลงรู้
ต้นไม้คืออากาศ ช่วยพิฆาตมลพิษค่ะ
หน้ากากป้า
อา
ไม่มีนะ
มีดูดี
อากับ
ป้า
ค่า
ๆมันเป็นตัวสะกดแม่กดอ่ะมันเป็นแม่กด
กายกับคาดครับ
ถูกต้อง
นะ
กาดกับคาดนะคะกาดกับคาดเนาะป่าไม้ให้ชีวิต
เดี๋ยวดูก่อน
อย่าได้คิดทำลาย
อันนี้
อยากของไอ้นี่แหละ
ได้กับไม่กับให้
ขอดู
ได้หมดเลยเนาะมีอะไรอีกมีอีก
นะ
ได้แล้วก็ได้
อันนี้วิทย์กับอะไร
อย่ากับป่า
วิทย์กับคิดยากับป่าอันนี้คล้องกันเยอะนะคะประมาณนี้เนาะ วันนี้นะคะเราลองมาดูงานของเรานะคะใบงานนะคะใบงานเรื่องการเติมคำขวัญนะคะ ง่ายๆเนาะง่ายๆป.3 ยังไม่ได้ต้องแต่งนะคะเราแค่จะมาดูหลักของมันก่อนนะคะ มาแล้ว แต่ว่าถ้าอยู่ป.4 อ่ะปีที่แล้วครูสอนป.4 เนาะเรื่องคำขวัญเหมือนกันนะคะได้แต่งนะคะได้แต่งแล้วเนาะแต่งเกี่ยวกับโควิดตอนนั้นโควิดกำลังมาเนาะก็แต่งเกี่ยวกับโควิดอะไรพวกนี้ค่ะ แต่ป.3 เรารู้หลักมันก่อนนะคะ ใบงานที่5นี้นะคะ ขยายใหญ่ขึ้นเนาะ โอเคนะคะ เปิดใบงานแล้วนะคะมาดูข้อที่1กันเลยนะคะ รอบคอบรู้คิดจุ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 ด ช่วยกันหาคำคล้องจองนะคะจะใบ้ให้นะคะว่ามันสัมพันธ์กับคำนี้ มันสัมพันธ์กับคำว่าคิดค่ะ ในช่องสี่เหลี่ยม มีอันไหน
พลังมีน้อยนิด
อันไหน
ชอบรู้คิดมีจิตสาธารณะ
มีจิตสาธารณะนะคะพลังงานมีน้อยนิด จริงๆมันก็ได้เนาะแต่เราลองมาดูว่าอันไหนที่มันแบบ มันดูแบบสอดคล้องกันที่สุดเนาะน่าจะเป็นมีจิตสาธารณะนะคะ
มีจิตสาธารณะ
ก็คือจิตใช่ไหมมันสัมพันธ์กัน อันนี้น่าจะเป็นในลักษณะของสิริมงคลนะคะแต่งแบบสิริมงคลเนาะ ในทางที่ดีนะคะ คล้ายๆกับคำขวัญวันเด็กคำขวัญวันเด็กก็จะเป็นการแต่งแบบเพื่อสิริมงคลนะคะไม่ใช่เป็นแบบจูงใจเนาะแบบ ทางที่ดีแต่งไปในทางที่ดีนะคะ นี่คือข้อที่1เดี๋ยวแล้วบอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องละไม่ต้องใช้อ่ะมันเล็กนะ
เดี๋ยวบอกนะคะข้อ1เสร็จยัง
ขวัญมีอยู่สามแท่ง ถ้าแม่เหนื่อยพักก่อนได้ เสร็จแล้วค่ะ
นะข้อ2นะคะ คิดสร้างสรรค์ ขยันใฝ่รู้ จุดจุดจุด สรรกับหยันเนาะเขาคล้องกันอยู่แล้วนะคะ ต่อไปวรรคที่3เนี่ยนะมันจะคล้องกับคำว่ารู้ค่ะ อันนี้คือใบให้รู้ สระอูสระอูคำไหนที่มีสระอูอยู่บ้าง
เชิดชูคุณธรรม
คุณธรรม ถูกต้องนะคะ ชู ชูชู
เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวเนาะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ข้อต่อไปนะคะขายเสียงขายสิทธิ์ อันนี้เดาไปให้ว่ามันเป็นสิทธิ์นะคะ สิทธิ์สิทธิ์สิทธิ์ ต้องมีสระอิต้องมีสระอิแล้วก็แม่กดนะคะแม่กด
ต้อง ขยันอ่านขยันคิด
ฮะ มันคล้องจองกันไหม ขายสิทธิ์ขายเสียงเขาก็คือแบบเหมือนการเลือกตั้งอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เอาเงินไปแจกใช่ไหมเพื่อให้เลือกตัวเอง
พลังงานมีน้อยนิด
หนูก็ดูอ่ะถ้าขายสิทธิ์ขาย
เหมือนขายชีวิต ขายชาติค่ะ
ถ้าถูกต้องนะคะเมื่อกี้ไงที่บอกไปผล ที่ทำแล้วก็เกิดผลลัพธ์อะไรเนาะถ้าเราขายเสียงขายสิทธิ์ก็เหมือนขายชีวิตขายชาติใช่ไหมคะเราต้องมาพิจารณาผลลัพธ์กับผลที่ตามมาอะไรแบบนี้ด้วยนะ ก็คือวิทย์นะ
เสร็จแล้วค่ะ
เขียนเร็วจังเลย
เสร็จแล้ว
วิทย์
เสร็จแล้วครับ
สิทธิ์ ข้อ4นะคะ เคารพกฎ อันนี้คือกฎค่ะ แสดงว่าต้องเป็น ตัวสะกดเป็นแม่กฎนะคะคำนี้ เคารพกฎ แล้วช่วยอะไรเคารพกฎจะช่วยอะไร
เคารพ อุบัติเหตุ ลดอุบัติเหตุค่ะ
ช่วยลดอุบัติเหตุค่ะ
ลดอุบัติเหตุ
ลดอุบัติเหตุ เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ข้อ5ข้อ5นี้จะมีข้อยกเว้นนะคะอันนี้จะไม่มีสัมผัสของจองเรามาดูกันนะคะว่าอยากฉลาดต้องทำยังไงนะคะ อยากฉลาด
ต้องขยันอ่านขยันคิด
ต้องขยันอ่านขยันคิด
ถูกต้องข้อ5คือ ต้อง คิดแต่ว่าเขามีการใช้คำซ้ำนะคะคำว่าขยันกับขยันก็ได้เนาะการแต่งนะคะอาจจะแต่งแบบคำซ้ำหรือว่าคำคล้องจองนะคะ
เสร็จแล้วครับ
เขียนเร็วมากใครเนี่ยโพลี่เหรอ
เสร็จแล้วครับ
ข้อต่อไปข้อ6นะคะ ข้อ6นะคะจุดจุดจุดนะคะอยู่ข้างหลังเนาะหมั่นปลูกป่าอย่าทำลายนะคะ มันคือป่าค่ะมันคล้องกับคำว่าป่า
ต้นไม้
ควรรักษา
ควรรักษา
ต้นไม้ควรรักษา
ต้นไม้ควรรักษาค่ะ
ต้องนะคะต้นไม้ควรรักษา หมั่นปลูกป่าอย่าทำลาย
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
ข้อ7ข้อ7นะคะอันนี้เป็นคิดนะคะคิด มีสระอีและแม่กดค่ะ รู้จักคิดก่อนจะใช้อะไรมันแสดงว่ามันต้องอะไรสักอย่างเราต้องประหยัดอะไรสักอย่างใช่ไหม
พลังงานมีน้อยนิด
พลังงานมีน้อยนิด
ต้อง
พลังงานมีน้อยนิดค่ะ
ค่ะถูกต้องค่ะพลังงานมี น้อยนิด รู้จักคิดก่อนจะใช้นะคะ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
แล้ว
ข้อ8นะคะตั้งใจใฝ่ศึกษา นะคะษา
ไม่พึ่งพายาเสพติดค่ะ
ถูกต้องค่ะไม่พึ่ง ยา เสพติดนะคะ อันนี้มันคล้องทางนี้เลยนะ
เสร็จแล้วครับ
นะครับ
เขียนเร็วมาก ข้อ9นะคะ อ่ะสู่ค่ะสู่ ต้องมีสระอูอยู่ในนั้น
ความรู้คู่
ความรู้คู่
ธรรม
คุณธรรม
ต้องอ่ะความรู้
เสร็จแล้วครับ
แล้วค่ะ
ข้อ10จริงๆก็ง่ายแล้วเนาะเหลืออันเดียวละ มันจะคล้องกับคำว่าใช้ค่ะ
มีคุณธรรม
มีคุณธรรมน้ำใจ
มีคุณธรรมนำใจ นำใจ
เสร็จแล้วครับ
เราขอเช็คชื่ออีก
แล้วครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง Stop.